สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับผมช่างพงษ์นะครับ เพจของผมก็คือซ่อมคอมสุราษฎร์นะครับ Channel YouTube ของผมก็คือ Laptop macbook fix นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ มาแนะนำวิธีการลง Driver นะครับ ของ ปรินเตอร์ Canon mp258 นะครับ ลงกับ Windows 10 ครับ จริงๆลงเหมือนกันทุกๆเครื่องนะครับ วิธีการนะครับให้เราเข้าที่เบราว์เซอร์นะครับ เข้าเบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับในเบราว์เซอร์ว่า Driver นะครับ หรือพิมพ์รุ่นก่อนก็ได้ครับ M รุ่นนะครับ MP258 นะครับ รุ่นนี้เป็น MP258 นะครับ Space Bar คือเว้นวรรคนะครับ D R I V E R Driver นะครับ กด Enter ได้เลยครับ ให้เลือกที่นะครับ เลือกที่ Canon อันไหนก็ได้ครับ อันนี้ก็ได้ครับ Driver Canon เลยนะครับ คลิกคำว่าดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ จะวิ่งมาที่เบราว์เซอร์ด้านมุมซ้ายมือนะครับ Driver Printer โดยมากจะไม่เลือกนะครับ 32 หรือ 64 นะครับ 32 64 คือหมายถึงว่าอย่างนี้นะครับ เราไปดูว่า Windows ของเราเป็น Windows 32 บิต หรือ 64 บิต นะครับ ให้คลิกขวาที่คอมพิวเตอร์นะครับ Windows 10 จะเขียนว่า This PC นะครับ คลิกขวาแล้วครับ แล้วก็เลือก Property นะครับ เลือกหน้าต่างอันแรกนะครับ จะดูว่า Windows ของเราเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้จะเป็น 64 บิต นะครับ โอเคนะครับ ผมดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ที่มุมซ้ายนะครับ แสดงโฟลเดอร์เลยนะครับ แล้วเราจะดูว่า driver ของเราติดตั้งหรือยัง คลิกขวา Manage นะครับ ที่ My Computer นะครับ เลือก Device Manage นะครับ อันนี้ของผมเป็น Windows 10 นะครับ ซึ่ง search เจอไปแล้วนะครับ เป็น MP250 แต่ driver ไม่สมบูรณ์นะครับ ทีนี้นะครับ เราก็เลือกอย่างนี้นะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมาเลยนะครับ เปิดเลยนะครับ ตอบ yes นะครับ ปิดหน้าต่างนี้ก่อนนะครับ ก็เลือกนะครับ next ถัดไปเลยนะครับ ถัดไปเลือกใช่นะครับ รอครู่หนึ่งครับ driver กำลังติดตั้งนะครับ นี้เขาบอกว่าให้เลือกพอร์ตแต่เราไม่ต้องเลือกนะครับ เราเลือกเสร็จสมบูรณ์เลยนะครับ โอเคนะครับ เข้าไปดูว่า driver ของเราเสร็จสมบูรณ์ไหมนะครับ เข้าไปที่ Control Panel นะครับผมก็เลือกที่ View Device and Printer นะครับ ถ้าของท่านไหนหน้าต่าง Control Panel ไม่เป็นแบบนี้นะครับ ไม่กลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ผมได้ แนะนำเอาไว้แล้วนะครับ ว่าเปลี่ยนหน้าต่างยังไงนะครับ เลือก View Device and Printer นะครับ เป็น Canon mp250 นะครับ ลองดูว่าสมบูรณ์ไหมให้เราคลิกขวาที่ Printer นะครับ เลือก Printer Property นะครับ นี่ครับจะมีการบำรุงรักษาเนี่ยขึ้นมานะครับ ถ้า driver แบบติดตั้งอัตโนมัติจะไม่มีหน้าต่างนี้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามชมนะครับ ชอบคลิปผมก็กดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ถ้าอยากให้ผมทำคลิปแบบไหนแนวไหนก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ